จ้ามาทำบุญเนาะค่ะเนาะ อืม มาทำบุญหยอด จ้า
อย่าเอาสองอันน่ะ
จ้าจ้าจ้ายายถ่ายรูปอยู่ลูก
เอามารวมกันเลย
เออทำเลยค่ะเดี๋ยวยายถ่ายรูป เอออย่า อืม อืม มาทำบุญแล้ววัดองค์เตือนเพื่อสังคมจังหวัดหนองคายเนาะค่ะเนาะ น้องๆหลานๆมาทำบุญกันเนาะค่ะเนาะ หลายหม่องหลายที่ค่ะ อืมตักบาตรร้อยแปด ค่ะ ผู้ใดอันผ่านมาถึงทางนี้ก็มาทำบุญได้เนาะค่ะเนาะที่วัดองค์ตื้อเนาะค่ะเนาะ เออวัดองค์ตื้อ จังอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายแม่นอำเภอสังคมบ่ล่ะเนี่ย หึ ทำบุญได้เนาะค่ะเนาะ เข้าวัดเข้าวาก็เฮ็ดให้จิตใจเราดี อันใดอันใดบ่ดีก็สิได้ หายไปเนาะค่ะเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งบ่ดีก็หายไป ค่ะ โดนๆจั่งสิมาได้มีเวลามา ทำบุญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องเอิญน่ะลืมกระเป๋าแล้วลูกแล้วกระเป๋า จ้าขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ดีค่ะ